VR Sport รับออกแบบจัดทำเสื้อกีฬาเสื้อรุ่นเสื้อทีมเสื้อหน่วยงานต่างๆแบรนด์จุกโรโทร 0816646143 ย้ำ 0816646143
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับอ้วนพางทะเลบูรพานะผมวันนี้เราจะพามาเที่ยว อะไรนะ Underworld นะผม Underwater World นะ เป็นพิพิธภัณฑ์เหมือนสัตว์น้ำนะผมที่เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันว่าด้านในจะเป็นยังไงนะผม ซื้อตั๋ว
อะไรนะคะ เด็กค่ะ เด็ก150
นนฝรั่งไงราคาฝรั่งกับราคาไทย
เนี่ยอย่างเงี้ย150เนี่ย150เหมือนกัน
ไปดูนะผมราคา ผู้ใหญ่250เด็ก150ไปวัดดิ ไปวัดยัง
ผู้ใหญ่2เด็ก1 650ค่ะ
ไปวัดดิ ไปย่อเข่าเลยไปย่อขา110แล้วอะ เด็กสูงประมาณ90ถึง130เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันว่าจะเป็นยังไง ใช่ไหมบิ๊กไบค์ ใช่ไหมครับ นี่บัตร เสียเท่าไหร่ใบอะ150อ่ะ Under Water World เดี๋ยว3ใบเท่าไหร่เนี่ย500 700ฮะ
650
ใช่ Underworld เฮ้ยใบมาแล้ว ใบมาดูปลากระเบนลูก ปลากระเบนอ่ะ โอ้ปลากระเบนตัวใหญ่ไหม เฮ้ยใบไปดูเต่าที่ใบจะเลี้ยงอ่ะไปดูดิ ลงไปดิ เดี๋ยวไปรู้ เต่าตัวใหญ่มากเลยนะ จะไปดูใบตัวเล็กใช่ไหม โอ้ปลา
ไม้
เมื่อกี้เห็นปลากระเบน
ไปปลากระเบนเนาะ ไว้เขินนะ ไว้ดูนี่ไว้นี่ นี่คืออะไร ไว้นี่ไว้ งู ไปเห็นงูวะน่ะ เนี่ย นู่นน่ะนอนอยู่น่ะ น่ะงูอ่ะ ไอ้ปลากระเบนด้วย นี่ตู้ปลากระเบนนะผมเนี่ย โอ้ยปลากระเบนมาใกล้ไบค์ขนาดนี้เลยอ่ะ เฮ้ย ไปเต่าไปอ่ะ <laughs> ไปกลัว โอ้ ไปปลาอะไรเนี่ย เฮ้ยปลาอะไรวะเนี่ย ปลาแบ็คโกด ปลาเสือสุมาตา เฮ้ยนี่ ใบ จับดิ เล่นซ่อนแอบป่ะป้า นี่ไปอุโมงค์เข้าเปล่า ไปลูก เราเข้าสู่โลกใต้น้ำแล้วเฮ้ยไปดูปลาตัวเบ้อเร่อเลย โอ้ เมงเมงดูนี่นึกว่าปลาปลอมมาที่แรกดูดิ มันเหมือนปลาปลอมมากเลยนะ
แล้วทำไมไม่เข้าไปข้างในอ่ะ
ไปดูนี่ ไปโอ้ยตัวใหญ่มาก ปลาช่อนทะเล ช่อนไม่ช่อน โอ้ ตัวใหญ่ครับผม เฮ้ยไว้ตอนนี้เราจะเข้าสู่เมืองบาดาลแล้วนะ นี่ นี่ไบร์ทมีคนด้วยไบร์ทเห็นคนไหมเนี่ยไบร์ทเห็นคนไหมเนี่ย เนี่ย เห็นไหม ไปดูคนก่อนไหม
ดูดิกระเป๋าที่พ่อตกอ่ะเคยตก
ไหนปลาเก๋าที่พ่อเก่า
เนี่ย
นี่ปลาเนี่ยที่ตกได้เปล่าเนี่ย ดูดิ โอ้ย ทำไมมันใหญ่อย่างเงี้ย โอ้ยใบดูดิ เฮ้ยปลาเก๋านี่นะ
ปลาเก๋าที่พ่อตกอ่ะ
เฮ้ยใบรู้ได้ไงอ่ะ
ไม่จำได้
โอ้โห
อันนี้คือใต้น้ำ
ใช่ป่ะ
ใช่ใต้น้ำเป็นโลกใหม่
ของอร่อยอย่างนี้น่ะ
โลก พ่ออันนี้โลกปลาโลกปลา
เฮ้ยใช่เหรอเฮ้ย
มีพ่อจำได้มันมีในการ์ตูน
นะมันเยอะมากเลยนะ
เฮ้ยปลานีโม่อุ้ยเยอะ
เสียดายเลยพี่นายไม่ได้มาด้วย
โอ้เฮ้ยในนี้ว่างเปล่าเฮ้ยตกใจหมดปลา
ใบเสียงดัง
ปลา
ใบนี่ปลาไหล
ปลาไหลไฟฟ้า
ปลาไหลหมดเลย
ปลาฉลาม
ไหน
เนี่ย
ไหนอุ้ย ใช่ป่ะ ใช่ด้วยนะ
ตัวเล็ก
เยอะมากเลยอ่ะใบ
เหมือนเพื่อนกัน
ปลามันจะว่ายอยู่อย่างนี้ใช่ไหม ใช่ไหมใบมันจะว่ายเป็นฝูงอย่างนี้เลยใช่ไหม
ตายไปหมดอ่ะจะเหลือแค่ตัวเดียว
ไม่รู้หรอ ไปดูปลาอื่นดิ เราก็มาจากฝั่งนู้นใช่ไหม
มาแล้ว
เราตะกี้เราอยู่ทางนู้นเนี่ย โอ้ย โอ้ย โอ้โห
ก็มีครับดาบก็มีปืนก็มี ปลาก็มีครับ
อะไรวะ
ถ่ายรูปครอบครัวก็ได้ครับ ถอดแมสออกเลยก็ได้ ได้ครับ ไปดูรูปก่อนไม่เอาไม่เป็นไรครับ ถ่ายไว้จะได้
ถ่ายไว้
ถ่ายเรื่องนี้อยู่ต่อกลาง
มาถ่าย
4 โมงครึ่งเดี๋ยวจะมีโชว์ให้อาหารปลาตรงนี้นะครับอุโมงค์นี้นะครับ เดี๋ยวเดินดูก่อนเดี๋ยวก็ย้อนกลับมาก็ได้ครับ เลยนะครับ ครับเก่งมากครับถ้าจะเอาอีกก็บอกพี่นะบอกพี่ได้เลย ลูกโป่งมีเยอะครับ
ครับ นี่เมง นี่ที่ตกได้ที่วาง ที่เคยตกได้นะเกิด
เฮ้ยแม่มาดูนี่
ไม่โอ้ยสุดยอดเลยโอ้ยปืนเหรอ ไหนหมอบยิงนี่หมอบยิงนี่ หมอบยิงนี่ หมอบอะหมอบ
หมอยิงอ่ะ
โอ้ตัวใหญ่มากอะ
เฮ้ยแม่
นี่
เนี่ยแม่ดูดิ
แมง อีเกย
เมื่อกี้มันเป็นตาอะไรไม่รู้
เนี่ยที่ตกที่เกาะได้10-20 ตัว
ทุกวันเลย
แพงด้วยนะ โอ้ยไปดูดิมันอยู่ฝูงอย่างนี้เลยอ่ะ โอ้ไปดูดิ ฝูงใหญ่มากเลยมีปลากระเบนด้วย นี่ครับผม
ไม่รู้อ่ะเนี่ย ปลาตัวไหน
เฮ้ย ปลาอะไรเนี่ย
เต่า เต่า ตาเต่า ไม่รู้ว่าตาเต่าเลย
โอ้ย ไม่หลามไม่หลามไม่หลาม
เหมือนขนพันแล้วอ่ะ เหมือนขนพันเหรอแม่
อาหารปลาอีกค่าไฟค่าออก
แม่มาตามไว้เลยนี่ ตามไปเลยใช่ดูปลาอะไรไหนดูมาตามไปเลยนี่
นี่เชาะเชาะ
นี่ ตัวนี้ นี่ นี่ นี่ไง ปลาอะไร
ฉลามครีมดำ ครีบดำ
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรวะ อุ้ย ปลายักษ์ ไปดูดิ ตัวใหญ่มากเลย ของปลอมปะวะ
มันตายแล้วตัวนี้
เนี่ย ปลาอะไรเนี่ย
ตัวนี้มันตายแล้วสูญพันธุ์แล้วสูญพันธุ์แล้วตายแล้วตายแล้ว
อ๋อ ปลานี่ไงปลาหมอทะเลป่ะ
มันตายแล้ว
ที่ตั้มยิงได้ตัว200 โล
เฮ้ยตรงนี้ยังขยับอยู่เลยอ่ะขอที่จะเกาะ
เฮ้ย
แม่ โอ้ย ปลาตัวเล็กเล็ก
เฮ้ยเรือดำน้ำเหรอ
นี่แล้วมันอยู่ในเรือดำน้ำเฮ้ยใช่เรือดำน้ำลุงตู่
เรือดำน้ำลุงตู่อ่ะ
แม่ไม่จำได้นี่คือเรือดำน้ำลุงตู่ แม่ มาดูนี่ก่อน
เฮ้ยอะไรอ่ะ ได้ตกใจอ่ะ
ไม่ใช่
เดินไป
ว้าว
ปลาอะไรเนี่ย
ถามใคร ไม่ถาม
บายบาย ไปนี่
เฮ้ยเรือดำน้ำลุงตู่มีอย่างนี้ด้วยเหรอแม่
อะไรนะ
เรือดำน้ำลุงตู่มีอย่างนี้ด้วยเหรอ โอ้ดูดิ
นี่ก็กิน
เรือไททานิกเลยเปล่าเนี่ย
ไม่รู้จักเรือไททานิกด้วยนะ
ไหนเลือดไททานิก
ไหน
เนี่ยที่พังอ่ะ
เรือไททานิกอ่ะ อุ้ยใบตัวใหญ่อ่ะ
ใช่แน่เลยเรือไททานิกนี่ไงมีที่ขับอ่ะเนี่ยที่พังไปแล้วเรือไททานิก เฮ้ยดูดิ
โอ้ย
ได้เลย
ฮัลโหลมีนี่ฮัลโหลด้วย
ไม่เอง
เพื่อนไบเหรอใช่เพื่อนไบป่ะ
ไม่เอง
ใบมาอีกแล้วใบไปอย่างนี้ลูก
มาอีกแล้ว
ดีมาอีกแล้วเพื่อนไปอ่ะ
ใบเพื่อนใบมาอีกแล้ว ว้าวบ๊ายบาย โอ้
เฮ้ย
ตัวใหญ่มากอ่ะ
มืดเลยอ่ะ แม่ แม่ มีอัน
กี่โมงแล้วน่ะ
นี่ว่าอะไรผ่านมาแล้วว่าอะไรอ่ะนี่
นี่มาแล้วอ้วนน่ะ
เฮ้ย4:30แล้วแม่งขอให้อาหารปลาแล้วไป
มันสามารถได้
ดูดิมันช็อตได้ด้วยเหรอ โหเส้นนี้เลยเหรอ
แม่ครับคุณ
นี่มันคือนี่พิษมันใช่ไหม
สีม่วง
ตรงนั้นยังไงนี่
สีแดง
มันเย็นไหม เหมือนไอ้นี่ที่มันไหมเนี่ย
พ่อใจเด็ก พ่อ
ฮะ
ทำมาหาไว้พ่อ
อะไร
พ่อทำมาหาไว้
ไม่
พ่อทำมาหาไว้
โอ้ยปัง
หรือแม่กลับไปทาง
เดี๋ยวไปดูดิ ก็ทางออกมันอยู่ใกล้ๆทางเข้านะ
เฮ้ยดูดิ แม่ขอบคุณ
นี่เราก็มาถึงพิพิธภัณฑ์แมงกะพรุนนะผมโหอย่างสวยงามนะครับเปลี่ยนไฟเปลี่ยนด้วย โอ้ มีไฟสีด้วยนะผม โอ้โหแมงกะพรุนตัวเบ้อเร่อเลยทุกคน ไฟกระพริบกระพริบเลยนะ ไปดูให้อาหารปลากัน ต่อเดี๋ยววนอีกรอบหนึ่ง
โอ้ย อ้าวตากล้องเลย อันนี้หางยาวมาก เพราะว่ามันเป็นเหมือนเดิมอ่ะ
เฮ้ย
อย่างเยอะ
ดู
แม่ปลาเลี้ยง
เฮ้ย
นี่หายใจออกนะ ไอ้เปลี่ยน
ไปข้างนู้น
โอ้มาเพียบเลย มาเต็มเลย
อันนี้น่าจะเป็นกลางๆเนาะ
เมื่อไหร่จะเสร็จ
ไปโลลูกปุ่ม เดี๋ยวอยากจะดูก่อนก็ได้เขาก็ปล่อยออกมาเอามาลูก เขาปล่อยออกมาจากถังเลย ปลามันลุกก็มันลุกมาห้าปาก
ไปตู้นี่เนี่ยกี่โมงอะ แม่ดูนี่ เห็นภายนอกไหม นั่นน่ะภายนอกอ่ะ
ภายนอกมีภายนอกด้วย
ไป
เอาละ
ไม่ไปหรอ
เดี๋ยวดิ ก็ขอให้อาหารปลาตัวใหญ่ดูไงดูว่า
ให้อาหารปลาคาร์ฟก่อนได้นะคะ
นี่คืออะไรครับ เห็นงูป่ะ เห็นงูป่ะน่ะ ไปดูดิ โอ้ ไปให้ตรงไหนดี มาเร็ว ไปนั่งเนี่ย เอาให้ลูกให้คนเดียวสิแกจะให้ทำไม
พอฉันได้มา2 ขวดอ่ะ
ก็เดี๋ยวหมดเดี๋ยวลูกก็ให้ลูกอีกขวดนึง
ไปตรงนี้ใกล้ๆตรงนี้ เร็วๆมันก็ปากเลย
เออหน้าปากรอแล้ว มันดูดไหมไปมันดูดไหม ไปให้ตัวอื่นบ้างเลย ดูดไหมมันดูดไหม มันโดดด้วยไป สนุกไหมไบร์ทวันนี้ สนุกไหมครับ วันนี้ไบร์ทมาเล่นอะไรนะ ไบร์ทมาเล่นอะไรนะครับ มาเที่ยวอะไรนะ Underwater World เหรอ ไบร์ทเห็นอะไรมั่ง
เห็นไหมฉลามเห็นปลาตัวอื่นเยอะเลย
เยอะแยะเลย สนุกไหม ชอบไหมครับ ชอบมากๆเลยเหรอ โอเค